เสร็จเรียบร้อยครับ ส่งงานครับ ระบบไฟส่องสว่าง อู้ ด้วยบนหัวเก๋งอะ สว่างแรงมากเลย เป็นระบบได้ดีมากครับ เก็บงานได้ดีมาก นี่ เก็บงานพวกสายไฟใส่กระดูกงูเรียบร้อย แจ๋ว เจียงรันเฉพาะเด้อ
บ้านมัน
เคเบิลไท ตอนนี้จันเจ้าเอกำลัง เก็บระบบภายในอยู่ครับ ระบบ A เดี๋ยวพาขึ้นไปดู นี่ ใส่ช่อง A ครับ ตีมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลย นี่
เบง เอาดอกใหญ่กว่านี้ให้ผมเลย
ทำไมเธอเปิด A ตัวเนี้ย เทอร์โมใส่ตรงไหน
เทอร์โมตรงนี้
อ๋อ
เพราะว่าอันเก่ามันแขวนอยู่ที่นี่หมดเลยข้างใน
อันเก่าแขวนไว้
ใช่ ต่อสายมานี่
อันนี้ตู้อยู่ตรงนี้ แข็งแรงไหม
แข็งแรง
โยกไหม
อันนี้เดี๋ยวใส่เหล็กตรงนี้ดึงอีกตัวหนึ่งแข็งแล้ว
อ๋อ อันนี้ยังไม่รู้ว่า A เย็นไม่เย็น
ใช่ครับ เอาตัวนั้น ตัวนี้ก็ไล่พวกสายไฟให้มันได้ก่อน แล้วก็ติดเครื่องลองอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ติดเครื่องลอง
ครับ
อู้ ใหญ่ไปไหม เนี่ย ทำแบบเนี้ยมันจะสวยครับ มันจะเป็นระเบียบมากเลย ตีกล่องแอร์มาใส่แบบนี้ครับ ถ้าบางคนทำก็คือใส่แค่ไอ้ตัวเนี้ย เขาเรียกว่าท่อเอป่ะ
ท่อเอครับ
ท่อเอครับ ใส่ท่อเอแล้วก็มัด นี่มัด นี่มัดข้างบนระนุงระนังไปหมดเลย มันไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย เจ้ารับจบ อึ๊บ นี่เก็บงานให้ครับ รัดสาย cable tie ดูข้างบนเขาเดิน สายไฟไปตรงไหน โอ้ สายไฟเดินขึ้นตรงนี้เลย นี่ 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 มานี่ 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 เข้านี่เลย โอ้ แจ๋ว เป็นระเบียบมากเลยครับ คันนี้ก็จะมีบูมเนี่ยครับ บูมแตก เขาดามมาเห็นไหม เนี่ย ดามมาไม่สวยเลย เนี่ย ดู ไม่อยู่ครับแบบนี้ แบบนี้นะครับ การดามของ ถ้าเป็นของช่างที่ฝีมือจริงเขาจะเจียตัดนี่ เจียตัดมาถึงรอยร้าวเลย เอาลูกหมูนะครับ ไม่ได้เอาแก๊สนะครับ เจียตัดให้มันทะลุใหญ่ แล้วก็แปะเหล็กข้างใน แล้วก็เชื่อม แล้วก็ไล่ CO2 ครับ ไล่มาให้มันเต็ม เต็มแล้วก็เจียออก แล้วก็แต่งนิดหน่อยให้สวยงามครับ จะอยู่ครับ ดามอย่างนี้ไม่ค่อยอยู่นี่ เนี่ย เห็นไหม นี่ ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะทำอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบว่าจะเอาตามสภาพนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำอยู่ ขึ้นอยู่กับคนซื้อว่าจะให้ทำไหม ทำก็คือไม่ได้ทำลองลวกครับ ทำแบบอยู่เลยครับ พร้อมใช้งานจริง เสร็จยัง แผ่นเรา รอช่างเอก่อนใช่ไหม ฮะ น็อตพอไหม สี่ตัว ตอนนี้ถอด ครับ ถอดออกเลย มาทั้งชุดนั่นแหละ ไหนจานชายไปไหนแล้วเรา กลับบ้านบ่ นอน เราได้ช่างทำอันนี้เสร็จจะพึ่งใส่กองเด้อ เดี๋ยวถอดอันนี้ให้พี่เด้อ เห็นไหม ลูกยางโดนัท ที่มันรั่วน่ะ ครับ เออ นี่มันโล่งแล้วเนาะ ครับ เนี่ยมันถอดง่ายแล้ว เดี๋ยวลองแอร์ลองอะไรเสร็จก็ถอดเลย นู่น ถอดง่าย ลูกยางโดนัทรั่วครับ ไหลเลยวันนั้นอ่ะ หยดติ๊ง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 เลย นี่แหละมันดีอย่างนี้แหละ ไอ้พวกรถพวกเนี้ย มันดีตรงที่ว่า ผมจะรู้ว่ามันรั่วตรงไหนตรงไหนมันก็จะเก็บง่ายครับ อย่างสายฟงสายไฟ การถอดพวกแป๊บพวกอะไรมันก็จะง่ายครับ เปลี่ยนลูกยางโดนัท เขาเรียกว่าลูกยางโดนัทนะภาษาที่เขาเรียกเลย มันจะเป็นสองตัวประกบซ้ายขวา เอาทดลองเลยบ่ ตัดเลยมาเลย เพลง
เดี๋ยวใส่เพลงก่อน
ใส่เพลงก่อน
จับดีๆเด้อผมขี้เกียจวิ่งไปเอาเพลงมาใส่อีก
<laughs>
ไอ้ตอนนั้นช่างมันหลายคน
ตอนนั้นช่างมาทำอะไรวะ
มาลงแมคโครไง
เครื่อง
หึ
ทำอะไรเครื่อง
ช่างไหนมาวะ
ช่างวิน
เออช่างวิน ช่างวินมาเหยียบซะแผงผม เสียหายเลยอ่ะ เอาใส่แผงให้เรียบร้อย เดี๋ยวจันเจ้าก็จะมาติดฟิล์มให้อีกรอบหน้าครับมาอีก ทำทีเดียวพร้อมกันเลยสองคันเลย คันนั้นก็จะเก็บระบบ A เหมือนกัน ระบบ A แล้วก็มาใส่ไฟติดตั้งไฟเหมือนกันครับ เดี๋ยวได้เห็นครับเข้ามาอีกคันหนึ่งแน่นอนครับ SK 120 Mark T รอชมได้เลยครับ เนี่ยสเต็ปของผมก็ประมาณนี้นะมันถ้า ซื้อรถไปจากผมอะ ผมก็จะใส่ไฟให้แบบนี้นะครับคือ ตรงบูมหนึ่งนะครับแล้วก็บนหัวเก๋งตรงนี้ ครับสองนะครับ ใส่เป็นแบบนี้เลย ไฟ LED ครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานเลย อ๋อ ติดเครื่องแล้ว มาดูว่าแอร์เย็นหรือเปล่า เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าถอดกรองอากาศออกด้วย โอเคครับไม่เป็นไรครับ แอร์เปลี่ยนเลย อันนี้สายพานเอหมู เนาะ ดังสายพานเอนี่เนาะ เปลี่ยนเลย สายพานเอ
ดับรถพี่เราไงพี่เราว่าไม่ดับอ่ะ
ไม่ก็ไอเราคิดว่าปิดสวิตช์แล้วมันดับเลยไง
ไม่มันรอแป๊บนึง
คันนี้มันรอแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนสายพานเอไปเลย หมดสภาพแล้ว <coughs> ปิดไฟก่อน
นี่ต้องเปิดผ่านล่าง เอาละอันนี้มาทดมูเล่เลย
ฮะ
ไม่ต้องทดมูเล่ไหมกันนั่นบอก
ทดแหละ เดี๋ยวผมทด ที่หลัง ขึ้นไปดูดิ เอาขึ้นไปดูดิ ใหญ่เท่ากันไหม มีหมดครับสายพงสายพาน มีไหม
มี ทุกเบอร์
เอ๊ะถ้าไม่สายพานเอมันไม่เป็นฟันปลา
ไม่รู้นะ
อันนี้มันเป็นร่องอะไร
ร่องเอ
ร่องเอไม่มีฟันปลาใช่ไหม
ร่องเอ มันจะเป็นเรียบกับฟันปลาครับ
บ่ อ๋อ เท่ากันนี่ ฮัลโหล ถ้าพอๆกันต้องทดลงแสดงว่าเขาไม่ได้ทดเนาะ เขาไม่ได้ทดโมเล่ลง ต้องทดโมเล่
โอ้มันกามันมีเสถียรรถติง
ฮะ
โหลด
ไอ้โมเล่นี่มันหาซื้อที่ไหนได้
เล่นไหนพี่
นี่เนี่ย ของใหม่มีไหมเคยซื้อไหม
มีแต่ตอนนั้นผมไปซื้อสยามอะไร
มีบ่
ครับ
เสียมาอะไร
แต่ต้องเอาตัวนี้ไปเทียบนะ
อ๋อต้องเอาไปเทียบ
ใช่ครับไอเทียบไอสี่รูหน้า ถ้าพี่จะเอาเล็กก็บอกเขา ไปเอาเล็ก
อันนี้เท่ากันไหมเหรอ เดี๋ยวถอดสายพานครับเปลี่ยนสายพานเอก่อน โอ้ได้แล้วบ่สายพานนี่บ่ โอ้ หมดสภาพแล้วนี่ สายพานหมดสภาพ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนใหม่ ในโทรศัพท์พ่อลูก ฮะ แม่เอาไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ